โอ้ย
ราชัน
โดนเลือดไหลเยอะมากเลย
ใจเย็นนะ เลือดไหลไม่หยุดเลย
ไอ้เชียงไอ้เชียงโอ้ยโธ่ถึงข่าวรอดเยอะโอ้ยราชัน
เร็ว
ราชัน
ปากเหม็นนะ
ใครเห็นเหรอ
ทำยังไงดีพี่ลูกชิ้นเร็ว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 
ทำไมราชันรีบรีบไปเอายามา
ไปเอายาเร็ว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 
ไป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 นี่ดีกว่าไปเอา
ไปเรียกรถรถพยาบาลมา
เอายาล้างแผลมาเนี่ยไปเอาไปไปโรงพยาบาลไปเรียกรถมาเรียกรถมาเฮ้ย
ไปเรียกรถมาเร็วไปเรียกรถมา ไม่เอาไม่เอา
มาตรงนี้ดีกว่าเอายาล้างแผลมาก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอย่างเดียวพอ
เฮ้ย
ไปเอารถมา
เอารถมากันนะ
ไปเอารถมาเลย
มานี่เร็วพี่ลูกชิ้น ใจเย็นนะ
อะไรอ่ะ
รถ มาเรียกเรียกเรียกไปเอามา
เร็วเร็วพี่ลูกชิ้นเร็วช่วยกันหามราชันเร็ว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 อึ๊บอึ๊บเออ
เออ เออ
ได้ไหม รถ ได้ไหมได้ไหมเร็วเร็วเร็ว
เปิดประตูก่อน รถตู้
เอ้า
ประตูมันข้างไหนวะ
ทางนี้
ถูกแล้ว ราชันขึ้น
โอ้โหไม่มีรถเนี่ย
ไอ้เชียงออกรถเลย
เฮ้ย ไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจน เอานั่งข้างคอยบอกทาง
หมวกร่วงอ่ะ
ใส่แล้ว
เอมบูเลนซ์ไม่ใช่รถบัส
เอ้า เวลาเราทะเลาะกันนะเธอให้ฉันเดินตลอดฉันก็ต้องขึ้นรถเมล์กลับ
เล่นทะเลาะกันเรื่องไงอ่ะ เออมึงขับเองเลย ทำไรอ่ะ
เอ็นบอก จะนอน
โอเคงั้นนอนไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าจะไปเมื่อไหร่
เฮ้ยเอา ทักท้วงหน่อยเดี๋ยวหลังหัก
เออขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปสตาร์ทรถก่อน ฮะ
มึงมาจับเกียร์กูทำไม เกียร์กู เออจับจับทีว่า
ทำไม
มาอยู่คณะเนี่ยไม่เคยฟูเลยฟีบตลอด
เอ้า พี่ พี่ลูกชิ้น กุนเชียง ราชันยังอยู่นี่อยู่เลย ไปไหนกันเนี่ยกลับมาก่อน พี่พี่ลูกชิ้น ราชันใจเย็นก่อนนะ ค่อยหายใจนะ พี่กุนเชียงกุนเชียง
พี่กุลชี
กลับมาก่อน
เหรอ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ตอนนี้กระหม่อมฉันได้พาราชันไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอกำลังให้ออกซิเจนใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเนี่ยใคร ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
เอ้า แล้วรถอยู่ไหนเล่ากุนเชียง ฮะ
ใครชื่อคุณชี
เราไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว เหลือแต่มอเตอร์ไซค์พระเจ้าค่ะ
โอ้
ไม่ไหวเจ็บ
อ้าว หายเอ้ย
อะไรอ่ะ
เพิ่งใส่มาไว้ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยใครเข็นไปไหนซะแล้ว ไว้ใจไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว คุณเชียงเจ็บว่ะ
ใจเย็นก่อนนะราชัน
เร็วๆเข้า
โอ้ย จะตายไหมเนี่ย
แล้วได้จักรยานแล้วนะ
เฮ้ย
เจ็บ
ทำอะไรอะ
เดี๋ยวใครมาใส่ไปอีก จับไว้นะ
ไหวไหมฮะ ฮึบ
อะไรดีนะ อย่าให้ล่วงนะ
โอ้
ฮะ
โอ้
จักรยานมีเบลต์ด้วยเหรอ
นี่
โอ
มันต้องกัด้
ย เล่นละเอียดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมล่ะ
โอ้ยตีสอง
เอ้า ก็ปกติเนี่ย
ไม่ปกติ
โอ้ย
ทำไมล่ะกลัวไม่ทันบิณฑบาตมั้ง
ก็ประมาณนั้นแหละตื่นไม่ทันก็บิน เฮ้ยอันนี้เรื่องอะไรวะ
อ่าเหนือชีวิต
เหนือชีวิต
โอ้ยเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
ชีวิตแลกชีวิตเถอะ
ไปแล้ว
ไปเลยนะ คุณเชียง
มันทำทำอะไร
เฮ้ย
อุ้ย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  อุ้ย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 เอ้ยเอ้ย
จะถึงโรงพยาบาลไหมเนี่ยฮะ
ไป
ไปเลย
นั่นไงไม่อยู่นั่นไง